เมื่อมีงานฝนตก อยากรู้ทุกต่างสิจ๊ะ
วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับหน่วย โลกสวยด้วยสีสัน อันนี้เรียนหน่วยอะไรครับ
เรียนหน่วยด้วยสีสัน
ชื่อหน่วยก็รู้แล้วว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสี ไหนใครรู้จักชื่อสีอะไรบ้าง อ่ะ คนแรกกาฟิลรู้จักสีอะไรบ้างคะ อ่ะ หนึ่งสี สีแดง พี่ไอซ์รู้จักสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียว คาคินรู้จักสีอะไรครับ
ดำ
สีดำ โอ้ my god อย่างเช่นพัดลมเราสีอะไรครับ
สีขาว
สีขาว อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวครูจะมาแนะนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญมากเลยในปัจจุบันใช่ไหม อย่างเราจะไปคุยกับฝรั่งเนี่ย เราไปบอกฝรั่งว่าสีเขียว สีเขียว ฝรั่งเข้าใจไหมครับ คนต่างชาติเข้าใจไหม ไม่ใช่ฝรั่ง คนต่างชาติเข้าใจไหมครับ ไม่เข้าใจ Black สีดำ
Black สีดำ
White สีขาว
White สีขาว
Red สีแดง
Red สีแดง
What is color?
The color is green.
Yes. What is color?
The color is black.
What is color?
The color is white.
ขอเสียงดังๆครับ What is color? Yes, purple. What is color? Yes. ปรบมือให้ตัวเองหน่อย สามารถ เด็กๆทุกคนวันนี้สามารถตอบคำถามครูได้ ไม่ใช่คำถามสิ สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสีได้หมดเลย อ่ะ สุดท้ายครูจะเขียนสรุปลงผ่านกราฟิกว่าสีที่เด็กได้เรียนรู้วันนี้ สีอะไรบ้าง มีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ Hello student.
Hi, teacher.
Yes. 你好
你好，老师。
เนี่ย ครูจะพาสรุป ชื่อภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ แรกเลยกาฟิล กาฟิลเรียนรู้ชื่อสีอะไรไปคะ สีแดง สีแดง ภาษาอังกฤษ สีแดงเรียกว่าอะไรคะ
Red สีแดง Red สีแดง
Red
สีเขียว
สีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษคือ
Green.
Green อันนี้สีเขียว Green.
วันจันทร์น่ารัก อาทิตย์รัก โลกสีแดง เสาร์สีม่วง เขียวบังเกอร์
โลกสวยด้วย สีสันนี้เราเรียนเรื่องของประเภทของสี เช่นสีจากดอกไม้ สีจากใบไม้ สีที่จากธรรมชาติ แล้วสีที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นสีอะไรครับที่เราใช้ระบาย สีไม้ แล้วก็มีสีอะไรอีกครับ สีน้ำ แล้วก็สีเทียน นี่คือสีที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ จุดสีกระจัดกระจายเดี๋ยวจะให้ตั้งใจฟังแล้วครูจะมีคำถามหลังจากนิทานจบนะครับ กติกาในการฟังนิทานคือคุยกันแบบนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้ ต้องตั้งใจฟังนั่งแบบนี้ได้ไหม มือต้องแบบไหนครับ วางไว้ที่ตักของตัวเองหรือจับหัวเข่าไว้ นั่งขัดสมาธิให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะฟังนิทานหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคครับ
จุดสีกระจัดกระจาย คุณยายแก้วใจดีนำจุดสีต่างๆมากมายออกมาจากทางนี้ ยายแก้วเดินตาม
นิทานได้จบลงไปแล้ว นิทานเมื่อกี้ชื่อว่านิทานเรื่องอะไรครับ
เรื่อง
จุดสีกระจัดกระจาย ในนิทานมีตัวละครอะไรบ้างครับ
คน
คนคนนั้นคือใครเขาชื่ออะไรครับ ยายอะไรครับ
ยายแก้
ยายแก้ว ยายแก้วกับอะไร หลากหลายเลย
จุดสี
จุดสีติดแล้วครับ ติดที่ไหนครับ หลายอย่างเลยใช่ไหมครับ ทั้งลูกโป่ง ทั้งชุด กระโปรง ทั้งผ้า ทั้งหมวก ถ้าโลกใบนี้ไม่มีสีเลย เป็นภาพขาวดำอย่างเดียวเป็นไงครับ มันหมองเศร้าหมองไปหมดเลย แต่ถ้ามีสีเห็นไหม ดูเสื้อผ้าของเรา มีสีสันสวยงาม สามารถแยกได้ว่า ห้องเราก็มีสีเห็นไหมเสื้อห้องเราเป็นสีอะไรครับ สีเหลือง ส่วนของน้องอนุบาลสองสีอะไรครับ สีก็มีประโยชน์ใช้แยกประเภทของสิ่งต่างๆ ได้เห็นไหมครับทั้งสีที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็สีจากธรรมชาติ แล้วรู้ไหมครับว่าสีถ้าอยากได้หลาย ๆ สีต้องทำยังไงครับ ถ้าอยากได้หลายสีต้องทำไหมครับป้า ผสมสีอยากผสมสีไหมครับ ถ้าอยากผสมสีเดี๋ยวครูจะพาผสมสี แต่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับสีที่มนุษย์สร้างขึ้นครูขอจบเพียงเท่านี้อ่ะก่อนไปครูขออนุญาตร้องเพลงภาษาอังกฤษเพลงลาพร้อมกัน Say goodbye We are going
We are going. Say goodbye.
Say goodbye, see you tomorrow.
See you tomorrow. Say goodbye. Say goodbye. Hello, hello, hello. I'm fine, I'm fine. I hope that you
Okay, okay.
Zero, zero.
Zero, zero.
Okay,
Hello.
Hi, teacher.
Hello, student.
Hi, teacher.
คุณครูจะพาเรียนเรื่องของการผสมสีแล้วก็แม่สี รู้จักแม่สีไหมครับ แม่สีมีสีอะไรบ้างครับ No. แม่สีมีสีอะไรบ้างครับ สีแดง สีน้ำเงิน สี ดูซิสีอะไร สีแดง สีเหลือง สีเหลืองภาษาอังกฤษคือ yellow สีน้ำเงินคือ blue and สีแดงคืออะไรครับ Yes, red. แม่สีคือแม่สี แต่ถ้าอยากได้สีอื่น เช่นสีชมพู สีม่วง สีเขียว สีส้ม เราต้องเอาสีเหล่านี้ผสมกัน แต่ว่าการผสมระหว่างสี อยากรู้ไหมครับว่าเกิดสีอะไรบ้าง เราจะไปทดลองกันโดยการผสมสี ไหนใครอยากผสมสีแล้วยกมือ ครูจะแบ่งกลุ่มให้ทำเป็นวงกลมก็ได้ วงกลมใหญ่ๆ แล้วจะได้รู้ว่าเป็นสีอะไร
ครูเจครับ น้ำเป็นสีเขียว
สีที่เราผสมจากแม่สีคือสีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีแดง อย่างการผสมสีระหว่างสีอะไรครับ สีเหลืองกับสี เกิดเป็นสีอะไรครับ เป็นสีส้ม เก่งมากเลยค่ะ ตรงสมมติฐานที่เราตั้งไว้ไหม เราบอกว่ามันจะกลายเป็นสีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน มันตรงกันไหมนี่ ผลลัพธ์ออกมานี่ ผลการทดลองตรงกันไหมครับ ไม่ตรงใช่ไหม ไม่ตรงไม่เป็นไร เป็นการสมมติฐาน พอเราอยากรู้ปุ๊บว่าสีที่มันผสมกันเป็นสีอะไร เราก็จะทำการทดลอง ผลการทดลองก็ออกมาเป็นแบบนี้ คือที่เรียกว่าผลการทดลองเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ กลุ่มนี้เป็นการผสมสีระหว่างสีอะไรกับสีอะไรครับ ผลการทดลองสีได้สีอะไรครับ สีเขียว มีคนตั้งสมมติฐานตรงตามผลการทดลองด้วย เก่งมากเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เย้ นะ หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือดัง หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือดัง ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้าง เอามือกอด เอามือกอด สีสัน เมื่อวานเราเรียนเรื่องของแม่สีกับการผสมสีไปใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของสีที่มนุษย์สร้างขึ้นกับสีที่ได้จากธรรมชาติ สีที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นสีอะไรครับ สีเทียน สีไม้ สีน้ำ แต่สีจากธรรมชาติ เช่นสีที่ได้จาก
ดอกไม้
ดอกไม้
ผัก
ผัก ใบไม้ แล้ววันนี้ครูจะพาทุกคนสกัดสีจากธรรมชาติ อันนี้สีจากอะไรครับ นี่ดอกอะไรครับ ที่ครูให้เอามา
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน อันนี้คืออะไรครับ ใบอะไรครับ
ใบเตย
ใบเตย และอันนี้ก็คือ
ขมิ้น
ขมิ้น ภาษาอังกฤษคือ
Blue.
Blue. ใบเตยสีอะไรครับ
Green.
สี green and ขมิ้นสีอะไรครับ
Yellow.
Yellow. Good job. อยู่มาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ มันเริ่มเป็นสีอะไรแล้ว เริ่มเป็นสีอะไรแล้วครับ เห็นสีแล้ว แบมือแล้วกำ แบมือแล้วกำ ปรบมือดัง ปรบมือดัง เอามือกอดอกไว้ เก็บขาเข้าไปครับ หันหน้าหาคุณครู อ่ะ เราทำสกัดสีเสร็จแล้วโดยการปั่น สีเขียวเราได้จากอะไรครับ ใบเตย สีเขียวภาษาอังกฤษคือ
Green.
สีเหลืองเราได้จากอะไรครับ
ขมิ้น
ขมิ้น สีเหลืองภาษาอังกฤษคือ
Yellow.
สีน้ำเงินเราได้จากอะไรครับ
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน สีน้ำเงินภาษาอังกฤษคืออะไรครับ เออ เก่งมากเลย ปรบมือ
Hello, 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 how are you?
I'm fine, I'm fine.
I hope that you are
One more.
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
Okay, good morning, everyone.
Good morning, teacher.
Good morning, everyone.
Good morning, teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine too.
Today is Thursday.
Today is Thursday. Thursday สัปดาห์นี้วัน Thursday แล้วคุณครูนี่คุณครูจะพาทำนี้ คุณครูจะพาเรียนรู้เรื่องของประโยชน์ของสี มีสีไว้ทำไมครับ
เอาไว้ระบาย
เอาไว้ระบาย เห็นไหม เอาไว้ระบายภาพส่งคุณครู ไว้ทำอะไรอีก นี่นี่นี่ ไว้ทำอะไรอีก
ใส่วุ้น
เออ ไว้ทำอาหาร ใส่วุ้น นอกจากวุ้นมีอะไรที่รู้จักอีกครับ ที่อาหารที่มีสีสัน เช่น อาหารที่มีสีสันนอกจากวุ้นเช่นอะไร เช่นอะไรครับ เช้า เอ้ย ไม่ใช่ตอนเช้า หลังเลิกเรียนอยู่หน้าโรงเรียนเราเลย รถอะไรครับ รถขายอะไร
รถไอติม
เออ ในไอติมมีสีไหมครับ
มี
เราก็ใส่สีเหล่านี้นะครับ ลงไปในอาหารในไอติมของเรา วันนี้ครูเลยจะพาทำวุ้นหลากสี แต่จะมีวิทยากรพิเศษนะ ไม่ใช่แค่ครูคนเดียวนะครับ จะมีวิทยากรมาอธิบายขั้นตอนต่างๆ ในการทำวุ้นด้วย ไหนใครอยากทำวุ้นแล้วยกมือ กติกาในการทำคืออะไรครับ เรามีทั้งความร้อน มีทั้งไฟฟ้า หยอกล้อกันเล่นกันได้ไหมครับ
ไม่
เพราะจะเกิดอะไรครับ อุบัติเหตุได้ เอามือลงค่ะ โอเค ให้เรียบร้อย นั่งตัวตรง มืออย่าเอาไปจกปากแหย่ปากนะครับ มันสกปรก อย่าไปเกานั่นเกานี้ เกาปุ๊บเข้าไปในเล็บ เราทำอาหารมันกินเชื้อโรคเข้าไปอันตรายมาก ดังนั้นให้สะอาด อ่ะ ดู ตั้งใจดูว่าขั้นตอนการ
อะไรอ่ะ
หนึ่ง เอาเพื่อนๆช่วยกันนับด้วยครับ หนึ่งช้อนแล้ว ช้อนที่สอง เหลืออีกกี่ช้อนครับ เหลืออีกกี่ช้อนครับ
ช้อนเดียว
อีกช้อนเดียว อีกหนึ่งช้อน อ่ะ ตักใส่อีกหนึ่งช้อน ตักใส่เลยค่ะ
อันนี้มัน